สวัสดีครับ พบกับช็อปชิวๆอีกแล้วนะครับ ช่องที่จะพามาดูว่าผมช็อปราคา 1 บาทอะไรมาบ้าง มันจะมีของ 1 บาท ชิ้นไหนที่คุณคิดว่าซื้อมาแล้วคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็ลองเลื่อนดูนะครับ แต่ผมว่าคุ้มทุกชิ้นแหละ เพราะว่ามันราคาแค่บาทเดียว ซึ่งหาซื้อไม่ได้ตามทั่วไป วันนี้เป็นอะไรมาดูกัน วันนี้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรปากกาสัมผัสของทั้ง iOS และ Android นะครับ สำหรับคนที่มีแท็บเล็ตหรือว่ามีอุปกรณ์เครื่องใช้ที่เป็นสมาร์ทโฟน เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่มันจะเป็นปลอกนุ่มๆ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน เพราะผมก็ใช้นิ้วเขี่ยๆเอา จะเป็นพลาสติกแบนๆ น่าจะจิ้มกับหน้าจอโทรศัพท์ได้ เดี๋ยวต้องลองไปจิ้มดู พอดีผมใช้โทรศัพท์อัดนะ จะเอามาเขี่ยให้ดูก็ไม่ได้ อันนี้ปากกาธรรมดาหรือหัวเขียนได้เนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้มันเป็นปากกาหมึกนะ มันเขียนได้ ก็แสดงว่ามีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเอาไว้เขียน ฝั่งหนึ่งเอาไว้จิ้มโทรศัพท์ ก็ใครสนใจก็ลองไปสั่งดูได้ครับในแอปพลิเคชัน ผมซื้อมาจากร้านไหน เดี๋ยวผมแปะไว้หลังคลิป ท้ายคลิปก็ลองเลื่อนดูเอา ผมไม่กล้าพูดชื่อแอปนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันติดอะไรไหม เพราะว่าผมก็เพิ่งจะเป็นมือใหม่ในการรีวิวอะไรพวกนี้ ถ้าพูดไปถ้ามันติดลิขสิทธิ์อะไรมาเดี๋ยวจะยุ่ง เป็นว่าเดี๋ยวแปะให้ดูแล้วกัน เพราะเดี๋ยวลืมวัดให้ดูว่ามันยาวแค่ไหน ก็ความยาวก็ประมาณ 14 เซนต่อ 1 แท่ง มันมีหลายสีนะ ผมสั่งสีเงินมาเพราะว่ามันรีวิวง่ายดี ถ้าสั่งหลายสีมันต้องสั่ง 2 ครั้งเนาะ แท่งละบาท อันนี้ 2 บาท ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ